สวัสดีครับ วันก่อนตะวัน ไปช้อปปิ้ง ที่ Kiddo Pacific มาครับ ดูสิตะวันได้มา Stuff A Loons เครื่องทำลูกโป่งมหัศจรรย์ครับ
เรามา unbox กล่อง Stuff A Loons เลยค่ะ เครื่องทำลูกโป่งมหัศจรรย์ค่ะ เราสามารถจะทำเป็นของเล่นหรือของขวัญก็ได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ค่ะ ไม่ใช่แต่เด็กๆ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ข้างในอ่ะมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยค่ะ ที่ Kiddo Pacific นะคะ เขาจัดงานเซลล์มาค่ะ ลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้องตะวันก็เลยไปตำมาค่ะ ปล่อยให้น้องได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ น้องชอบมากๆเลยค่ะ
สนุกมากๆ และทำง่ายมากๆ เพื่อนๆ ไปซื้อกันได้เลยนะครับ
ทาง Kiddo Pacific นะคะ เขาจัดจำหน่ายของใช้แม่และเด็กด้วยนะคะ แล้วมีของเล่นลิขสิทธิ์มากมายจากทั่วโลกเลยค่ะ อยากให้ผู้ปกครองนะคะ พาเด็กๆไปเลือกซื้อเลือกชมกันค่ะ ถูกมากๆเลยค่ะ ลดตาแตกเลย บ๊ายบายค่ะ